ครับสวัสดีคุณผู้ฟัง KungWiroon Podcast ทุกๆท่านนะครับ ห่างหายกันไปนานเลยนะครับสำหรับพอดแคสต์กุ้งวิรุณนะครับ ที่หายไปผมหายไปทำละครวิทยุมานะครับ ก็ไปมัวง่วนอยู่กับงานนี้ ซึ่งก็ทำแบบง่ายๆทำแบบไม่ได้เข้าสตูดิโอนะครับ ไม่ได้เข้าห้องอัด อัดแบบเหมือนเราอัดพอดแคสต์นี่แหละครับ พออัดไปอัดมาปัญหาก็ตามมาเยอะก็แก้กันแบบสนุกสนาน แต่ว่าสุดท้ายแล้วก็สนุกดีนะครับ ชอบทำอะไรที่มันเป็นความรู้สึกเดิมๆ แบบเหมือนที่เราเคยฟังละครวิทยุตอนเป็นเด็กนะฮะ ผมโพสต์ลงให้ฟังแล้วนะครับ อยู่ในช่องนี้แหละครับ ลองกดฟังดูนะครับสำหรับละครวิทยุ ครับผมสำหรับ อี พี นี้นะครับ KungWiroon Podcast ไม่ได้มาแนะนำหนังนะครับ จะมาแนะนำนิยายเรื่องหนึ่งนะครับ เป็นนิยายของนักเขียนเกาหลีนะครับ ชื่อซงซีอูเขียนนะครับ แปลโดยคุณพัทธิลา หนังสือเล่มนี้มีชื่อว่าความลับในบ้านไลแลก ก่อนผมได้นิยายเล่มนี้มานะครับ ในรีวิวก็เขียนว่าเป็นนิยายแนวสืบสวน แต่ว่าพอผมอ่านแล้วเนี่ย มันได้อีกอารมณ์หนึ่งมานะครับ ก็คือเป็นแนวสืบสวนแล้วก็อิงประวัติศาสตร์ ซึ่งนิยายเนี่ยมันเล่าถึงการเป็นอยู่ของชาวเกาหลีในยุค แปดสิบ นะครับสำหรับตัวเรื่องแล้วเนี่ยฮะ มันบอกเล่าเรื่องราวของคนที่เป็นนางเอกนะครับ ชื่อฮยอนซูบิน ในเรื่องเนี่ยเธอเป็นนักวิจารณ์วัฒนธรรมกระแสนิยมของเกาหลีนะครับ แล้วก็เป็นนักสัมภาษณ์มือทองด้วย เธอมีชื่อเสียงที่โด่งดังนะครับ แล้วก็เขียนหนังสือด้วย แล้วก็เธอได้รับงานหนึ่ง ก็เป็นงานเขียนคอลัมน์เกี่ยวกับบ้านไลแลกที่เธอได้อาศัยอยู่ในตอนเจ็ดขวบนะครับทีนี้พอเขียนเรื่องราวจริงๆเนี่ย เธอก็จำเป็นต้องหาข้อมูลเกี่ยวกับบ้านหลังนี้ เพราะว่าความจำของเธอเมื่อแปดขวบเนี่ย มันค่อนข้างจะเลือนลาง แล้วก็ด้วยความเป็นเด็กของเธอนะครับ เธอก็จะจำต่อมาด้วยข้อมูลที่มันถูกลืมไปบ้างนะครับ แล้วเธอก็ค่อยๆตามเก็บเรื่องราวไป ทีนี้นิยายมันจะสนุกตรงที่เรื่องก็ค่อยๆเปิดเผยความจริงจากหลายมุมของคนที่อยู่บ้านเดียวกัน เพราะว่าเธอจำได้ว่าตอนที่เธออาศัยอยู่บ้านหลังเนี้ย มีผู้ชายคนหนึ่งเนี่ยเสียชีวิตลงด้วยแก๊สจากถ่านอัด ซึ่งไอ้เจ้าแก๊สจากถ่านอัดเนี่ยมันเอาไว้ใช้เพื่อทำความอบอุ่นนะครับ แต่ว่ามันก็จะมีควันออกมา แล้วก็ถ้าใครเผลอเลอปิดหน้าต่างไว้ก็จะถูกควันจากถ่านเนี่ยทำให้ขาดออกซิเจนได้ ซึ่งในบ้านไลแลกเมื่อ ตอนฮยอนซูบินอายุแปดขวบเนี่ยก็จะมีผู้ชายคนหนึ่งก็เผลอเลอนะครับก็เลยทำให้ถูกควันจากถ่านอัดเนี่ยทำให้ขาดออกซิเจนเสียชีวิตลงซึ่งการสอบสวนเมื่อสมัยนั้นนะครับก็ ยังไม่มีเทคโนโลยีที่ดีกล้องวงจรปิดก็ไม่มี ทำได้เพียงแค่สอบพยานรอบด้านที่เห็นเหตุการณ์ ทำให้การสอบสวนเนี่ยทำได้เพียงแค่การสอบหาพยานเหล่านั้นนะครับแล้วก็ตำรวจก็ได้สรุปว่าผู้ชายคนนี้ฆ่าตัวตาย แล้วก็ปิดคดีลง แต่เมื่อนางเอกของเรื่องนะฮะฮยอนซูบินนะ เข้าไปสืบเรื่องราวก็ได้พบความจริงว่ามันมีเหตุการณ์แปลกๆซ่อนอยู่นะครับนิยายก็จะ ค่อยๆพาเราอะไปรับรู้ความจริงจากมุมมองของคนที่อยู่ในบ้านหลังนั้น นะครับความสนุกของมันก็คือ ความจริงนะถูกซ่อนไว้กับคนหลายคน แล้วก็คนหลายคนนั้นเนี่ย เราก็ไม่อาจจะเชื่อได้เลยว่าสิ่งที่ เขาพูดออกมาเนี่ย มันเป็นจริงหรือ มันถูก เติมแต่งนะครับทีนี้ตัวฮยอนซูบินเองเนี่ยก็จะต้อง ปะติดปะต่อเรื่องราวเองจาก ข้อมูลที่เธอได้ไปสอบถามจากคนที่อาศัยอยู่ในบ้านไลแลคหลังนั้น จนกระทั่งความจริงก็ค่อยๆเปิดเผยออกมา ผมอ่านแล้วเป็นงานที่ สนุกนะครับ ช่วงแรกๆของ นิยายเนี่ย จะค่อนข้างเหนื่อยนิดนึงเพราะว่ามันจะต้องปูเรื่องราวต่างๆแต่ว่าพอนิยายเข้าสู่ part ที่มันความจริงเริ่มปรากฏแล้วคนอ่านจะ รับรู้ได้เองว่าเรื่องของคนนี้เอามาต่อกับเรื่องของอีกคนหนึ่งที่อยู่ในบ้านหลังเดียวกันเนี่ยความจริงที่มันเลือนหายไปเนี่ยมันก็จะค่อยๆผุดขึ้นมาให้เราตามติด แล้วสรุปแล้วว่า ก็จะมีเรื่องราวที่คาดไม่ถึงนะครับเปิดเผยออกมา จากนิยายเรื่องนี้นะครับ คุณผู้ฟังลองไปหามาอ่านดูนะครับหนังสือมีขายตามร้านหนังสือชั้นนำทั่วไปนะครับพิมพ์โดยสำนักพิมพ์แพรว ราคาเล่มละสองร้อยห้าสิบห้าบาทนะครับ สำหรับวันนี้KungWiroon Podcast ก็ขอขอบคุณคุณผู้ฟังทุกๆท่านนะครับ โอกาสหน้ามาเจอกันใหม่ ใน KungWiroon Podcast อี พี ต่อไปขอบคุณครับผม